เรียกว่าช่วงนี้ก็เจอดราม่าไม่หยุดจริงๆค่ะสำหรับ TikToker สาวชาวจีนน้องขุยอัน ที่ล่าสุดก็เจอกับประเด็นดราม่าอีกครั้ง หลังจากที่น้องมี MVP คนใหม่ชาวอินโดที่มาเปย์น้องแบบหนักมากค่ะ บางคนก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องแต่บางคนก็ถึงขั้นใจบาง เข้ามาคอมเมนต์ตอนน้องไลฟ์เอาไปปั่นจนกลายเป็นดราม่าค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางห้อง Happy Time แฟนคลับของน้องขุยอัน พี่พงษ์ MVP ก็ได้มาวิเคราะห์พูดถึงเรื่องนี้ พร้อมฝากคำคมคำๆถึงหนุ่มคูบอลค่ะ
ไม่จะฝากแค่สั้นๆว่า
ว่า
จะฝากถึง ชายหนุ่มรูปงาม แต่น้อยกว่าผมคนนั้นหน่อยว่า
อืม อ่า
รักแท้ก็ต้องแสดงออกนะครับผมถึง น้องจะใบ้หวยเก่งก็ไม่อาจเดาใจถูกทุกอย่างนะครับ
เอ้
โอ้โหซาบซึ้งซาบซึ้งเออเออ
ยนะ ต้องให้คุณมีทุกคน
ความ
อืม
อ่า
รักไม่ใช่เรื่องของการเดาใจนะครับผมมันต้องแสดงออกให้เห็นซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม
คุณไม่เสิร์ฟมาเราจะตบได้ไงคุณไม่ชงมาเราจะกระโดดตบได้ไงใช่ไหม
ตะกร้อแล้วกลายเป็นตะกร้อแล้ว
ความรักมันต้องแสดงออกนะครับผม
อืม
ถึงน้องสาวขุยอัน จะเป็นคนที่ใบ้หวยเก่งแต่ก็ไม่อาจจะเดาใจคุณถูกทุกเรื่องนะครับผมเพราะฉะนั้น รักใครชอบใคร ลุยให้เต็มที่ครับผม
นี่
ไม่ต้องกลัว
รักหรือไม่รักไม่ใช่ปัญหาแต่ขอให้ชัดเจนแค่นั้นเองแหละครับ
โอ้โห
โอ้โห
อืม
แม่วันนี้แม่ก็แบบฟาดเหลือเกินนะ
ถ้าทัวร์จะลงเชิญที่เจ้าของห้องได้เลยนะครับ
ค่ะ
ว้า
ผมแค่
ทำ มีเรื่องเล่าทุกๆวันขอบคุณการเติมกาวล่าสุด ชาลีไม่หึงจริงๆนะลูกจริงเปล่าไม่หึงจริงๆนะกระซิบนะกระซิบนะไม่หึงจริงๆเปล่าเอาดีๆเอาดีๆขาวนะขาวนะช่วงนี้ขาวนะขาววาบนะ
อย่าไปหึงเลยลูกอย่าไปหึงเลย
อืม
ขาวนะ อ่า ขาวนะใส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 นะโซ
ฉลาดด้วยนะดื้อด้วยนะเออ
อืม
ดื้อด้วยนะดื้อด้วยนะขี้โม้ด้วยนะขี้โม้ด้วยนะไม่
เออดื้อด้วยนะ
อืมปอกไข่
หึงจริง
support เก่งนะ support เก่งนะเออ
ต้มเก่งด้วยปอกไข่ต้มเก่ง
ไม่หึงจริงเหรอ support เก่งนะ support เก่งนะเอาดีๆเอาดีๆ
เออเออไม่ชอบแบบนี้เหรอไม่ชอบแบบนี้เหรอ
อ๋อไม่ชอบแบบนี้จริงๆเหรอไม่ชอบแบบนี้เหรอ
เออ
คือเขาแค่รู้สึกขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่มาเหมือน มาให้หน้าให้ตาน่ะพี่พงษ์
อ่า
ดีมานู่นนี่นั่นเฉยๆแม่
อืม
มาเสริมพลังน้อง
มาเสริมพลังให้น้อง
ใช่เขา ก็ดีใจแหละเขาก็ดีใจแหละที่น้องได้รับการ
ได้
ครับ
support อะไรเงี้ยในสิ่งที่น้องสมควรจะได้บ้างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะเกลือมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ99
ใช่ใช่ใช่
100แพ้99วันนี้จะให้น้องชนะ99แพ้ครั้งหนึ่งบ้างไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่
อาทิตย์หน้าเดือนหน้าเขาก็อาจจะหยุด
โอ
เขาก็อาจจะ
้
ใช่ใช่
หยุดเล่นต่อไปก็ได้นะเทพมันก็เทพเขาก็มีเขาก็ไปก็เหมือน มีคนแวะเวียนเข้ามาแล้วก็มีคนจากไปมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมแม่ปิว
ถูกถูกถูก
อืมอืม
ถูกถูกถูกอืม
ถูก ไม่แปลกน้องแน็กมีด้อมจิ้นกี่ด้อม more than five อ่ะ more than five อ่ะมากกว่า5ด้อมจิ้น แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า FC บางคนเขารู้สึกดีกับ MVP มันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ความหมายพี่พงษ์อ่ะคือ ด่าไปในหน้าไลฟ์คุณจะไปจิ้นเขาไม่ได้ว่าเข้าใจไหมล่ะ เออเขาไม่ได้ว่าพี่พงษ์เขาไม่ได้ว่าแต่หมายความว่าอันนั้นเขาทำคลิปของเขากันไปไงแต่คุณมาใจบางในห้องขุยอันไงเข้าใจความหมายไหมในจังหวะที่ MVP เข้าแล้วมันทำให้บรรยากาศมันน่าอึดอัด
จิ้
เออ
ใช่
นได้จิ้นน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแซวๆอะไรเงี้ยได้
ใช่ ใช่
ไม่ต้องถึงขั้นไปตั้งด้อมใหม่มาจิ้นอะไรอย่างงี้
เอ อ เออเข้าใจไหมความหมายคือตอนนี้น่ะมันลามไปคือพอไม่พอใจน่ะก็ไปลงกับขุยอันอีก
อ่า
ทำไมไม่พูดถึงพี่แน็กเลยไปชนจอกับพี่เคเดี๋ยวนี้มันเริ่มมาแล้วเมื่อวานมาเยอะนะถามพี่พงษ์ได้เราอยู่ด้วยกันนะพี่พงษ์เนาะเมื่อคืนถึงขั้นให้น้องไปชนจอกับน้องแน็กอ่ะ
อืม
เอางี้แล้วกันใครสะดวกใครโสดอยากจิ้นมาจิ้นกับผมนี่มารับไม่จำกัด
เรา
มาเลย
ไว้โถ
พวกคุณอ่ะไปต้อนอยู่ในห้องไอ้ขุยอันเว้ยแล้วก็พิมพ์ไปพี่เคกันแน็กโอ้
อืม
MVP เข้าดูหน้าตาเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวนี้นั่นนี่อะไรก็ไม่รู้
อืมเป็นไร้สาระในห้อง
เอ
เออเออ
อใจส้ม
เป็นอุปสรรค
ไม่ลงทุน
เป็นอุปสรรคของ host ในการที่เขาจะเล่น MVP
พอ MVP ไม่อยู่ด้วยคำว่า character ของคนเนี้ยเขาเล่นเขาเปย์แบบเขาเปย์โหดแล้วเขาชอบเล่นตลกถูกไหม เขาชอบ
ใช่
มันไม่ปั่นค่ะไม่ปั่น อันนี้เราก็ต้องไม่โลกสวยอันนี้ยุทธจริงๆนี่แหละแฟนคลับเราจริงๆในห้องขุยอันเมื่อคืนที่พี่พงษ์เลยบอกไงพิมพ์ดีๆอ่ะ เราแยกออกว่ายุทธปั่นกับยุทธไม่ปั่น FC จริงๆค่ะ FC จริงๆ FC จริงๆ ไม่งั้นพี่พงษ์เขาไม่โพสหรอกเมื่อคืนปักหมุดเลยเมื่อคืนต้องปักหมุดนะคือมันกลายเป็นไปชนกับน้องแน็กสิน้องแน็กเศร้าเห็นภาพไหมมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เมื่อวานอ่ะบรรยากาศ
จนน้องต้องออกมาพูดว่าพี่แดดเขาเศร้าจริงหรือเปล่าวะ
เออจนน้องต้องออกมาพูด
เออ น้องต้องออกมาพูดอะว่าตกลง
เขาก็ entertain พี่แน็กเขาก็ entertain FC ก็เขาก็มีการซ้อมร้องเพลงเขาก็จะต้องมีคอนเสิร์ตมีอะไรไปหลายที่ก็ต้องมีการซ้อมร้องเพลงมีอะไร
ใช่
อ่า
เนี่ยพวกคุณก็จับไปหมดอะเขาเพลงเศร้าเพลงอะไรก็อาจจะเป็นเพลงที่เขาต้องใช้ในการขึ้นคอนเสิร์ตก็ได้เงี้ยเขาจะอาจจะเป็นงาน
ใช่ตอนนี้เขารับงานเยอะอ่ะอืม
เขาซ้อมเพื่องานของเขาก็ได้พวกคุณก็นู่นคิดไปนู่นเดี๋ยวจะเอาไปแต่งละครให้หมดเลยคนพวกนี้
โอ้โห
ค่ะเฮ้ยเขา อันนั้นน่ะเราเล่นให้มันน่ารักน่ารักถูกไหมพี่พงษ์ว่าอุ้ย เราเล่นพอน่ารักเราไม่ได้ไปเล่นแบบว่าอุ้ยเอาจริงเอาจังเขาเศร้าเพราะเราอันนั้นก็เกินไปก็จะไหม
โหเกินไป
เออ
น้องยังบอกว่าพี่แดดเขาวันนี้อยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงวันนู้นไปอีกคนนึงเขาจะ
แม่จานิต้ามา
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้วแม่มาแล้วเออเออ
อืม
ให้เขาก็กดคอสิถ้าประสาทมากๆนะฉันจะอะไรวะแป๊บนึงนะฉันจะอะไรนะ ฉันจะตัดสินใจแล้วนะตัดสินใจ จะตัดสินใจที่เหมือนพี่พงษ์มาเหรอ
เออทำไมมันฟังดูมัน
ตัดใจเลือกพี่
ใจเย็นๆ
อ่านดู
พงษ์ไง
ใจเย็นๆหน้าแดงเดียวหน้าแดงเขาก็ทำงานต่างคนต่างทำงานน่ะพี่พงษ์เขาก็
น่ารักนะ
entertainment FC เขาถูกไหมล่ะน้องแน็กน่ะ
อืม
ไม่อย่างนั้นน่ะไม่บางทีฉันก็เข้าใจแล้วนะบางทีฉันก็เข้าใจว่าทำไมด้อมอื่นถึงหมั่นไส้พวกเธอน่ะเข้าใจไหมล่ะ มันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้นะพี่พงษ์เนาะเขาอาจจะแค่แบบร้องเพลงซ้อมร้องเพลงนู่นนี่นั่นเออ
อืม
ใช่ไง
อืม
เขาก็มีงานที่ต้องร้องเพลงไงช่วงนี้
ใช่
ใช่
ใช่พี่แจนจะตัดสินใจจิ้นกับพี่พงษ์อะ
โจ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  โจ
ให้ไปรู้แล้วรู้รอดไป
เออเออ
อืม
เออ
ให้รู้แล้วรู้รอดไป
อืม
อืม คือเขาหึงกันจริงไม่จริงอะเอาตรงๆเนาะมันมีแค่เขาสองคนที่เราที่รู้แหละ
เขา ที่เขารู้กันเออเราไม่รู้หรอก
อืมเอาถูกไหมพี่พงษ์หัวใจคนเราจะไปรู้ได้ยังไงเนาะพี่พงษ์เนาะ
ใช่ใช่
เออเราจะไปรู้
เขาคงไม่มาแถลงหรอกว่าเอ้ยวันนี้ฉันหึงเขานะเนี่ยวันนี้เราดีกันแล้วนะ
โอ้โ
วัน
เนี่ยเขาจะ
ห
นี้ชาลีเปิดโต๊ะแถลง
มาบอกทำไม
ยังกับข่าว
เออ
เนื่องจากขุยอันมี
อืม
MVP มาล้อมเยอะผมไม่พอใจขอแจ้งให้ทราบด้วยกัน
อืม
แล้วสิ่งเนี้ยมันทำร้ายชาลีป๊อตเจ็ตเลยนะถ้าคุณพูดประโยคเนี้ยเพราะน้องแน็กอะน้องแน็กกับขุยอันเป็นมิตรภาพที่ดีถูกไหมถ้าแน็กจะมาหึง MVP เนี่ย
ว่า ใช่ เขาต่างคนต่าง support กัน
และน้องแน็กจะกลายเป็นคนที่ดูไม่ดีเลยนะพี่พงษ์ถ้าเกิดมา
ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่
น้องแน็กจะกลายเป็นคนที่ดูไม่ดีเลยนะเพราะว่าแน็กเป็นคนบอกเสมอว่าหน้าไลฟ์อะคือการแสดงฉะนั้นแปลว่าแน็กเขารู้อยู่แล้วเขาไม่หึงหรอกแ
ใช่
เขาไม่หึงเขาไม่หึง
ก เออเพราะว่า
ไม่ได้มาเพิ่งเป็น
น้องแน็กเป็นคน น้องแน็กเป็นคนสอนทุกคนเองว่าหน้าไลฟ์น่ะมันคือการแสดงเขาน่ะจะหึงทำไมเขาจะเข้าหมายไหมเขาต้องเข้าใจสิ ถูกไหมล่ะ
ไม่ต้องคิดว่าคนอื่น ทำกับเรายังไงให้ดูว่าพวกเราทำกับน้องขุยอันยังไงบ้างเนี่ย
ใช
เออใช่ใช่ใช่อันเนี้ยโอ้
่
พลังงานบวกที่ดีต้องเริ่มจากด้อมตัวเองก่อนเข้าใจหรือเปล่าก่อนจะไปตีคนอื่น
จริงจริงจริง
ใช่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 
อืมอืม
ตี
ชีพเนาะพี่พงษ์เนาะแล้วเขาเป็นคนบอก FC ตลอดว่าในหน้าไลฟ์การแสดงฉะนั้นเขาจะมาหึงมาหวงอะไรแกเขาก็อาจจะเล่นเป็นคอนเทนต์ให้
ใช่ฮะ
FC สนุกสนานแค่นั้นแหละเราไปคิดเยอะไปเป็นเรื่องเป็นราวไปนู่นนี่นั่นถ้าเกิดน้องไปได้ดีอ่ะถูกไหมทุกคนน้องแน็กน่าจะภูมิใจมากอ่ะ
ใช่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมน้อง
อ่า
สนับสนุนน้องอ่ะ ถอยนะเราก็คิดว่ายังเป็นเหมือนเดิมขุยอันนี่ยังเป็นเหมือนเดิมเห็นแนทเล่นอะไรก็บอกน่ารักน่ารักก็ธรรมดาแนทมาก็อีอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมเขาก็หยอดกันเหมือนเดิม
นั่นน่ะเราอ่ะอย่าไปคิดมากไอ้บางคนนะพิมพ์แบบ CL แซ่แซ่แซ่ซองแซ่ซอง
โอ้โห
พี่แจนก็เลยพี่แจนเขาน่าจะไอ้นี่แหละเห็นข้อความเขาน่าจะบั่นไส้ฉันเห็นเธอมีความสุขไม่ได้จะคุยอันใช่ไหมพี่แจนเราก็เลยพูดบอกกันนะเห็นหน้าไหมล่ะเออจริงคือแบบ CL แซ่แล้วนู่นนี่นั่นไป PK เลยนู่นนี่นั่นเออแล้วก็ CL room CL room CL อะไรอ่ะ อย่าไปซีเรียสกันขนาดนั้นแม่กับพ่อไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะ
ไม่มีเลย
อืมน้องแน็กเขาก็บอกอยู่ว่าไมค์ของเขาเสียเขาเลยกลับมาร้องเพลงในห้องพวกเธอคิดมากจนเป็นบ้าจริงพี่แจนเออ
เอาแล้วก่อนหน้านั้นทำไม FC บอกว่าไม่เป็นไร ขอให้ได้อยู่ใกล้กันไม่มี หลุดไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เป็นไรมันร้องโอดโอยทำไม
โอ้โห เออเอาใจยากเหลือเกิน
ตอนนี้ใกล้กัน
FC เรา
อืม
จริงจริง
13 นาทีเออเออ
อ่าจริงตอนนั้นน่ะเป็นทำมาเป็นปากดีขอเขาแค่เขาอยู่ใกล้กันก็พอแล้วค่ะไม่รู้ไม่เป็นไร
เอออยู่ใกล้
เออ
หรอก
กันก็มีความสุขแล้วนู่นนี่นั่น
เออ
เออที่ตอนนี้ล่ะเติมหน่อยแม่เติมจะเอาอะไรมาเติมอยู่ใกล้กันเท่าหางอึ่งเดินไปยังถึงเลย แม่ไอ้พวกนี้แต่ละคน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ